ดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะพามาชมเป็นกรอบทองเหรียญไข่หรือว่าจะใส่เป็นล็อกเก็ตก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ เป็นแบบฝังเพชร ซี แซด นะคะ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีการแบบแกะลายแล้วก็ฝังเพชร ซี แซด ใช่ไหมคะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีสลับกับการเป็นแบบงานขัดเงานะคะ งานขัดเงาชุบชุบชุบเดี๋ยวให้น้อง นี่ค่ะแล้วก็ด้านล่างก็มีแกะลายเหมือนกันเป็นฝังเพชร ซี แซด เช่นกันนะคะ เดี๋ยวให้โฟกัสกลับมาแป๊บหนึ่งนะคะ ทำไมน้องไม่กลับมา ด้านล่างก็เป็นฝังเพชร ซี แซด เหมือนกันนะคะ คือความอลังการต้องใบนี้เลยนะคะ เผื่อท่านไหนใส่เหรียญหรือว่าจะใส่ล็อกเก็ตก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เขาก็จะแกะลายนะคะ แกะลายสวยๆ ชืบ นี่ค่ะ รอบใบนะคะ รอบด้านข้างเลยนะคะ นี่ คือสภาพของใบนี้สภาพดีเลยนะคะ เป็นกรอบทองมือสองนะคะ ไม่มีค่าแรงค่าสี แล้วก็ลายด้านหลังนะคะ ลายฝาหลังเขาก็มีการแกะลายด้วยนะคะ ชึบ ก็คือด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าจะเป็นแบบมีแกะลายผสมกับเอ่อกับ mix กับเรียกว่า mix กับงานขัดเงานะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นฝาหลังเป็นการแกะลายนะคะ ซึ่งกรอบทองนะคะก็จะเป็น choice เดียวนั่นก็คือการเลี่ยมกันน้ำนั่นเองนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่าเลี่ยมพับหลังกันนะคะ แล้วห่วงด้านบนนะคะ ห่วงด้านบนก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ ห่วงหนาๆเลยนะคะ แล้วก็ขนาดของใบนี้นะคะ เดี๋ยวเขียนวัดที่หน้าจอให้ก่อนนะคะ ขนาดความกว้างที่หน้าจออยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ สามจุดสาม เซนนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างตรงกลางนะคะ ของด้านในนะคะ อยู่ที่ สามจุดสาม เซน แล้วก็ความสูงของด้านในอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง เซนค่ะ ซึ่งน้ำหนักของใบนี้นะคะ ชึบชึบชึบเลขที่ออก เจ็ดจุดห้าเจ็ด กรัมค่ะ ก็เป็นกรอบทองที่เรียกว่าทองเน้นๆเลยนะคะ ถ้าไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะ ร้านอยู่ชั้นสาม ห้างมันดิบงามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ เผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ ชืบสวยงาม